ล้างมาทานย่ามสงกรานต์พี่น้อง เอาน้ำมาล่าง ส่งธาตุโอ้ชุดวันนี้ชุดสีอะไรน้ำเงินบอก
ใช่ค่ะ
ป๊าด เคเอ็มได้ออกงานตัวนี้
KRM ได้ออกงานไกลแล้ว
เคเอ็มได้ออกงานแล้วออกงานถึงบาเรนเลยคืนนี้ตี 4กว่าๆเมืองไทยนะครับพี่น้องทางไทยแลนด์รอรับชมไลฟ์สดเด้อ น้องกองว่าอยู่ชุดใดล่ะนี่
สุดสีดาสีสีสี
รอเซอร์ไพรส์บอก
รอเซอร์ไพรส์ครับ
รอเซอร์ไพรส์
รอเซอร์ไพรส์ในกลุ่มนะฮะ
กลุ่มซะอีก
อ๋อผมมีกลุ่มนะครับในไลฟ์สดครับ
นั่นไลฟ์สด เพจค่ายมื้อนี้
ตีสี่
ตี 4ไทยแลนด์ลุกขึ้นมาโหลดตี 4กว่าๆพลามุกข่อยเลิกงานก็จะบอกเกือบ7 โมงสบายเท่าบนตี เขากำลังสิเลิกงานจากกำลังสิ7 โมงพากำลังสิใส่บาตร
แม่น
ใส่บาตรก็คือเห็นสภาอีกแบบหนึ่งแล้ว
แต่ว่าคนกระถาหลายดิคนกระถาเบิ่งไหลอยู่ดิ
เมืองไทยน่ะ
อืม
ปา
ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งนาฬิกาปลุกอยู่ดิ
ด เอาแล้วไปฟ้าเร็ว
มาส่งเจ้าไว้เอาไม่เป็นนั่น
นะ
ตอนนี้เป็นเวลาตี 4ตี 5มาห้องใน45ว่าเสียง
นั่นที่ล่ะ
เดือกคากเสียงทั้งหมดมันร่างกายเรามันอิงทางโน้นนะตอนนี้มันไม่ได้อิงตรงนี้นะ
ตาแดงก่อนเลยนี่ ตาแดงกอกกอกเลยนี่
พอเวลานี้เขาหลอกเสียแล้วไง รู้เขากำลังเตยล่าวงไงอยู่
เตยล่าว่าไงเลี้ยวแล้วไป เปิด
รอชมนะคะวันนี้ขอให้ได้ติดมันหมาน
ขอบคุณนะคะ รอชมนะคะทางบ้านเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
พิเศษสำหรับคุณสาวพิเศษอีกแล้ว พิเศษตลอดสำหรับคุณแม่ มันขึ้นมันขึ้น เราไม่เชิญน้องเลยค่ะ ใส่ใจนะใส่ใจนะ โอเคบอล ตกลงตามนั้นเนาะ อันนี้ผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบังคะ เมียพ่อข่อยคือหลายแถวนี้ ฉันจะเรียกใครว่าแม่นี่ คนนี้ว่า แม่ ใครเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านต้องแอวดีเด้ ว่า เป็น
พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่ พร้อมสิพร้อมพยาบาลขึ้นแล้วเหรอบ่ มา ผู้บริหารบ้านเพียงน้องใหม่ไฟแรง บอสบิ๊ก คุยว่า